จ้าเบิงบ้านฉันนี่ฉันมาเที่ยวบ้านฉันนี่ นี่มีคนเฮ็ดให้กินนี่เดี๋ยวฝรั่งกินหยังก่อนไปเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ยอันนี้ ซกเล็กบอกเขาเอิ้น
ก้อย
ก้อยก้อยก้อย อันนี้ลาบเนื้อลาบเนื้อก้อยเนื้อนี่ผักแกล้มเขาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็ดได้กินเด้ออ่ะ เอออันนี้ใช่ไหมที่อยู่กินโอเค โอ้ย
Yep.
แซ่บอันนี้สิเอากินก้อยเนื้อดูสิ โอ้ยดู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  โอ้ยนางกินนี่
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเห็นป่ะโอ้โหเธอโอ้โหเลยน่ะ ผักอันนี้เด็กกินสำมันอร่อยมากๆเออผักอันนี้กินกับผักอันนี้แกงกับผักอันนี้แซ่บแซ่บ
ปลูกเอง
เออ
หลังบ้านผักปลอดสารพิษ
Okay, okay, cool.
ผักปลอดสารพิษ ปลูกเองหลังบ้าน
กินก้อยกินก้อยแซ่บๆพี่น้องตกเล็ก เอ้ยกินเป็น
ซื้อมากคือบ่กิน
ไปพามาบ้าน บ้านนอกบ้านนา
ร้อนไหมล่ะ
อันนี้ด้วย นั่นเห็นป่ะ
ร้อนจานทำไมไม่เอามาลอง
นั่นเออแกมยังใบโหระพาไปว่าเขาเอิญนั่นน่ะ เออผักสดทั้งนั้นเขาปลูกเองจ้ะแล้วก็นี่ ทำเองเดี๋ยวพาไปดูครัวที่เขานี่อย่างนี้เลยจ้ะ
กิน
อย่างนี้เลยนี่
เรา
นี่ฝีมือคนทำคนนี้นี่นะนี่แม่ครัว
อยากอะไรบอกมา
นั่นเห็นไหมแม่ครัวบอกอยากอะไรบอกมา
เลย เอาไปนั่งทำไมล่ะลูกนั่งฝั่งแม่ดีกว่าแม่จะได้คีบให้เหรอ ตลาดน้ำมือเนาะ
โอ้ยเห็นไหมคนแซ่บอยู่นี่จ้าคนแซ่บ เขาอีกแบบติดใจตักกินไงเลยเธอ ยังมีแต่ขึ้นจะถือแขวเขา
ได้
เออ เห็นไหมเออแอบเป็นโหระพาใส่ด้วย
คือเป็นคนชอบ entertain ชอบ
นั่น
แคร์คน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ชอบทำของให้กิน
น้องเอ้ยสกเล็กแซ่บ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 จ้า ต้มแซ่บยายจูนนะจ๊ะมาบ้านก็มีของอร่อยกิน นี่จ้าดูดูดู ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนเอ็นหมู โอ้ยแซ่บ แซ่บ เออซอสหมูอร่อย อร่อยเนาะ อร่อยมาก อันนี้ก้อยเนื้อ นี้ข้าวเหนียว มาดูว่าใครกิน มาดูว่าใครกิน นี่ อ่ะ อันนี้มีผักอีเลิศ ใบโหระพา เพิ่นกิน กินง่าย มาบ้านนอกบ้านนาบ้านเฮา น่ะ ชอบไหม
ชอบ ชอบ
ชอบ ชอบ อันนี้ชอบไหม อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้ก็กินลาบเนื้อเด้อ อ่ะ กินเป็นเบิดเด้อจ้ะ โอ้ย กินเป็นตาแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ น้ำลำไย